Magpie Talk สาลิกามาคุย อี พี นี้ครับเรามาอัปเดตเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่นิวคาสเซิลจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซซึ่งเพิ่งทำแสบกับแมนยูไนเต็ดมานะครับซึ่งเป็นคู่แข่งในการแย่งหัวตารางกับเราโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับรวมไปถึงประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะที่ตอนนี้เรามีข่าวกับคนนั้นคนโน้นคนนี้เต็มไปหมดเลยแต่ว่ายังไม่ได้ใครมาร่วมทีมเลยเหลือเวลาในช่วงตลาดมกราคมอีกประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วันเท่านั้นเองนะครับแต่มีข่าวย้ายออกของคริสวูดติดตามพร้อมกันใน อี พี นี้ครับเริ่มจากพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลครับนิวคาสเซิลจะไปเยือนคริสตัลพาเลซแข่งขันคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังอยู่ในพื้นที่ลุ้น top four อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะการเก็บ clean sheet ไม่ว่าจะการที่ไม่แพ้ใครมาต่อเนื่องหลายเกมนะครับเกมล่าสุดครับเราเอาชนะฟูแล่มมาหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากอเล็กซานเดอร์อีซักครับที่เปลี่ยนมาเป็นตัวสำรองและเราก็ได้เห็นการประสานงานร่วมกันของวิลสันกับอีซักด้วยนะครับตอนนี้ clean sheet ห้านัดติดแล้วครับอยู่อันดับสี่มีสามสิบแปดแต้มตามหลังแมนยูไนเต็ดอยู่หนึ่งคะแนนนะครับแข่งเท่ากันแล้วนะตอนนี้เรากับแมนยูแข่งเท่ากันแล้วนะครับตามแค่แต้มเดียวนะครับแต่ว่าผลคู่เมื่อคืนครับแมนซิตี้ที่พลิกชนะสเปอร์แบบสุดมันเลยนะครับหลังจากที่โดนสเปอร์นำไปก่อน สองศูนย์ แล้วก็ซิตี้ยิงครึ่งหลังสี่ลูกรวดนะครับทำให้ซิตี้ตอนนี้มีสี่สิบสองแต้มครับตามอาร์เซนอลห้าแต้มแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ซิตี้เนี่ยนำเราอยู่สี่แต้มเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับส่วนสเปอร์ที่แพ้ไปครับทำให้พวกเขามีสามสิบสามแต้มสัปดาห์นี้นิวคาสเซิลการันตี top four แน่นอนแล้วเพราะว่านำไก่เดือยทองอยู่ห้าแต้มนะฮะเรามีลุ้นที่จะแซงแมนยูขึ้นไปรั้งอันดับสามซะด้วยซ้ำไปนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับชนะได้แค่หนึ่งนัดจากห้านัดหลังสุดในลีกแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดตอนนี้อยู่อันดับสิบสองของตารางคะแนนครับแต่ว่านัดล่าสุดนี่โอ้โหฟรีคิกสุดสวยของโอลิเซ่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่มา สวยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นผลดีกับนิวคาสเซิลของเราด้วยเพราะว่าตัดแต้มแมนยูที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับทำให้แมนยูทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นนะครับสภาพความพร้อมของนิวคาสเซิลในเกมนี้ครับตัวหลักที่ยังบาดเจ็บก็เหมือนเดิมครับจอห์นโจเชลวี่กับแมตต์ทาร์เก็ตนะครับแต่ว่าบรูโน่กิมาไรส์ครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของเราน่าจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมที่แล้วที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนั่นเองนะครับส่วนความพร้อมของพาเลซครับก็มีนักเตะตัวหลักที่บาดเจ็บอย่างจอชิมแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็กองกลางตัวเก่าอย่างเจมส์แม็กอาเธอร์ที่เหลือครับก็พร้อมลงสนามครับตัวแสบอย่างซาฮาโอลิเซ่แน่นอนว่าจะได้เห็นในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลครับคาดว่าแผงหลังชุดเดิมครับนิกโป๊ปทริปเปียแชร์บอตแมนและเบิร์นครับกองกลางครับลองสตาฟวิลล็อกแล้วก็โจลินตันนะครับส่วนกองหน้าครับมิเกลอามิรอนคาลัมวิลสันแล้วก็แม็กซิแมงครับน่าจะได้ลงมาแทนที่ของบรูโน่กิมาไรส์แล้วก็ขยับเอาโจลินตันนั้นไปเล่นกองกลางนะครับ สถิติคู่นี้เจอกันมา ห้า นัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็พาเลซชนะได้แค่ หนึ่ง นัดนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เสมอกันมา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มีปัญหาดรามงดราม่าเรื่องของ วี เอ อาร์ นะครับอ่ะแต่ว่าเกมในค่ำคืนวันเสาร์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่านิวคาสเซิลไปเยือนพาเลซนั้นจะได้กี่คะแนนกลับมานะครับลึกๆเนี่ยผมมั่นใจว่าเราน่าจะได้หนึ่งแต้มมาเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่าจะได้ถึงสามหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหชักไม่แน่ใจเพราะว่าฟอร์มของพาเลซในนัดที่เจอกับแมนยูนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วพวกเขาก็เล่นเล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ลึกๆยังแอบมั่นใจอยู่นะครับน่าจะเฉือนพาเลซได้ หนึ่งศูนย์ เก็บสามแต้มกลับบ้านแล้วกันครับส่วนการขาดหายไปของบรูโน่ กีมาไรส์ถามว่าน่าจะมีปัญหาไหมผมว่าน่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับแต่ก็จะเป็นโอกาสให้อแลงแซงแม็กซิแมงนะครับได้กลับมาโชว์ฟอร์มลากเลื้อยถ้าเกิดว่าแม็กซิแมงเล่นได้ดีนะครับฟอร์มแบบที่เล่นกับแมนซิตี้ในช่วงต้นฤดูกาลกลับมาเนี่ยก็จะเป็นอาวุธเด็ดอาวุธสำคัญสำหรับทีมในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับและอาจจะทำให้ทีมคู่แข่งนั้นจับทางยากนะเพราะว่าการที่เราขาดตัวอันนี้มองโลกในแง่ดีนะการที่เราขาดตัวหลักไปเนี่ยไม่ค่อยจะ full team สักทีเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้รูปแบบการเล่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยไม่มีบรูโน่ก็ต้องเล่นแบบไม่มีบรูโน่นะครับ pattern ในการเข้าทำที่บอกว่ามี สี่ห้า pattern เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่สถานการณ์นะครับพยายามมองโลกในแง่ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะครับว่าตอนนี้เราขาดผู้เล่นตัวหลักไปเนี่ยเราเริ่มมีผู้เล่นที่มีคุณภาพทดแทนแล้วเห็นไหมฮะ เออนี่เราไม่มีบรูโน่แต่ว่าเราก็มีผู้เล่นคนอื่นที่มีคุณภาพมาทดแทนอย่างเปลี่ยนแม็กซิแมงลงมานะครับหรือมีอีซักอยู่ในมานั่งสำรองอีกอย่างนี้นะครับแต่ถามว่าพอไหมไม่พอครับนะเพราะว่ามิดฟิลด์ตอนนี้เอาที่แบบใช้งานได้จริงๆเนี่ยมีประมาณห้าคนแล้วเจ็บไปอีกสองนะเท่ากับตอนนี้เหลือแค่สามนะลองสตาฟวิลล็อกแล้วก็โจลินตันนี่เจ็บไม่ได้แล้วนะฮะห้ามเจ็บห้ามตายนะครับไม่งั้นเราไม่มีมิดฟิลด์แล้วนะครับต้องไปใช้เอเลียตแอนเดอร์สันแล้วนะไอ้หนูดาวรุ่งคนนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่าผมคิดว่าตลาดซื้อขายนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์เราสำคัญมากๆที่ต้องดึงใครสักคนเข้ามาเสริมทัพให้ได้ในมกราคมนี้ครับแต่อาจจะไม่ใช่แค่มิดฟิลด์ครับอาจจะรวมไปถึงผู้เล่นในแนวรุกที่เป็นกองหน้ากึ่งปีกก็เป็นไปได้ติดตามพร้อมกันในสาริกาทรานเฟอร์ครับ ที่ผมพูดแบบนี้นะเดี๋ยวรอติดตามกันแต่ว่าขออนุญาตไปที่การย้ายออกก่อนนะครับข่าวนี้มาแรงเหลือเกินนั่นก็คือคริสวูดครับกำลังจะย้ายไปอยู่กับ Nottingham Forest ในรูปแบบสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับมีข่าวว่านักเตะกำลังไปตรวจร่างกายแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าตอนที่เราลงคลิปไปแล้วเนี่ยวูดอาจจะชูเสื้อไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคริสวูดครับเป็นกองหน้าทีมชาตินิวซีแลนด์วัยสามสิบสองปีย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลตอนเดือนมกราคมปีที่แล้วด้วยค่าตัวถึงสามสิบล้านยูโรนะครับผลงานตอนนั้นแน่นอนครับเราไม่มีกองหน้าก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าวิลสันเจ็บใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการดิ้นรนหนีการตกชั้นก็ดึงคริสวูดมาค้ำในแดนหน้าช่วยทีมได้ดีพอสมควรในตอนนั้นนะครับยืนค้ำเป็นยักษ์ปักหลั่นอยู่ในแดนหน้าแต่ว่าการทำประตูแล้วก็การแอสซิสต์ของวูดมันน้อยซะเหลือเกินนะครับมันน้อยเกินไปนะครับ ตั้งแต่ที่วูดย้ายมานิวคาสเซิลนะครับลงเล่นไป สามสิบเก้า นัดยิงไปแค่ ห้า ประตูเท่านั้นเองนะครับหลายคนก็เลยแซวบอกว่าคริสวูดไปอยู่กับฟอเรสต์อ้าววูดไม้ฟอเรสต์ป่าเออน่าจะเหมาะกันแล้วนะครับน่าจะมีคู่มือนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยวูดเองก็เป็นกองหน้าเบอร์สามของทีมนะครับรองลงมาจากวิลสันแล้วก็อีซักแต่ว่าได้รับโอกาสลงเล่นบ่อยนะเพราะว่าสองคนนี้สลับกันเจ็บบ่อยนะวิลสันกับอีซักนะครับแต่ตอนนี้พอสองคนนี้ฟิตสมบูรณ์แน่นอนครับวูดก็กลับไปเป็นตัวสำรองอีกครั้งไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าการที่วูดจะย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์อาจจะเหมาะกับเขาก็ได้นะครับสไตล์การเล่นของฟอเรสต์ก็ไม่เหมือนเรานะการ bomb ยาวโยนยาวแล้วการที่มีคนมีประสบการณ์ในการหนีตกชั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่วูดกับฟอเรสต์จะประสบความสำเร็จเช่นกันรวมไปถึงโอกาสในการลงเล่นของวูดน่าจะมีมากกว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่กับนิวคาสเซิลด้วยนะครับแต่ในเมื่อมีข่าวว่าเราจะปล่อยตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าก็แน่นอนแล้วครับต้องมีข่าวว่าเราจะดึงกองหน้าเข้ามานะครับในบรรดาผู้เล่นปีกที่มีข่าวต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันละกันแต่มีข่าวกับหน้าเป้าคนนี้อีกแล้วครับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินครับกองหน้าของเอเวอร์ตันคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับมีรายงานบอกว่านิวคาสเซิลอาจจะรอดีลนี้ในช่วงซัมเมอร์นะถ้าเกิดว่ายังตกลงค่าตัวกันในเดือนนี้ไม่ได้แต่ถ้าปล่อยคริสวูดไปเนี่ยผมว่ายังไงต้องมีมานะการที่เรามีกองหน้าแค่วิลสันกับอีซักสองคนมันน้อยเกินไปมากนะครับและอย่าลืมนะครับว่าสองคนนี้ก็โอ้โหผลัดกันเจ็บด้วยนะครับเกิดเจ็บพร้อมกันขึ้นมาทำยังไงฮะหรือใครคนใดคนหนึ่งเจ็บนี่ไม่มีกองหน้าสำรองนี่แย่เลยนะครับจะโยกเอาแม็กซิแมงหรือเมอร์ฟี่ไปเล่นหน้ามันก็ไม่ไหวนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราปล่อยคริสวูดเนี่ยทีมน่าจะมั่นใจว่าต้องได้ผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าเข้ามาเสริมทัพอย่างแน่นอนนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆของเอเวอร์ตันตอนนี้เนื้อหอมเลยนะไม่ว่าจะเป็นคาเวิร์ตเลวินก็ดีนะครับหรือว่าแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็จาแดนพิกฟอร์ดนะเนื่องจากว่าตอนนี้เอเวอร์ตันลุ้นหนีการตกชั้นอยู่นะครับไม่แน่ไม่นอนครับยังไงถ้าเกิดว่าเอเวอร์ตันต้องตกชั้นเนี่ยสามคนนี้คงต้องย้ายหนีแน่ๆนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าดีลของคาเวิร์ตเลวินเนี่ยผมว่าแฟนนิวคาสเซิลเองก็น่าจะคิ้วขมวดไม่ต่างจากผมนะเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยเขาไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็บาดเจ็บบ่อยมากๆนะครับคือผมกลัวเหลือเกินว่าถ้าดึงเลวินเข้ามาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ากองหน้าสามตัวเรานี่จะผลัดกันเจ็บกันหมดนะฮะวิลสันอีซักแล้วก็เลวินเนี่ยโอ้โห จะผลัดกันอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่านะครับอย่างพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยก็ได้ลงเล่นไปแค่เก้านัดแล้วก็ยิงไปแค่แค่ลูกเดียวนะครับก็คือเกมที่ชนะพาเลซ สามศูนย์ ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามใจผมนะครับสามสิบห้าล้านปอนด์กับคาเวอร์เลวินที่มีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวมาขนาดนี้เนี่ยผมว่าขอบายได้ไหมฮะเออนานๆนะที่ผมจะอัดคลิปแล้วก็แสดงความเห็นถึงนักเตะแล้วบอกว่าไม่เอาเนี่ยส่วนมากนี่ผมเอาหมดใช่ไหมฮะแต่ว่าคาเวอร์เลวินเนี่ยผมขอว่าผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่ามาแล้วอาจจะไม่คุ้มนะสามสิบห้าล้านปอนด์นี้เอาไปทุ่มซื้อดาวรุ่งคนอื่นน่าจะ work กว่านะครับส่วนยูซุฟามูโกโก้ครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีครับของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็มีรายงานว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเตรียมที่จะขยายสัญญาเขาออกไปถึงปี สองพั พันยี่สิบหก แล้วนะครับแหมก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวกับนิวคาสเซิลมากมายนะครับแล้วก็เคยยื่นสัญญาพร้อมกับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ให้กับมูโกโก้นะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเงียบไปแล้วดอร์ทมุนด์เองก็ไม่อยากจะเสียมูโกโก้เช่นกันนะครับอยากจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้นะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะสัญญาก็กำลังจะหมดแล้วด้วยนะครับแต่ถ้าให้ผมเดาใจมูโกโก้นะผมคิดว่ามูโกโก้อาจจะยังไม่อยากย้ายตอนนี้นะน่าจะเร็วเกินไปสำหรับนักเตะอายุแค่ สิบแปด สิบเก้า นะการย้ายลีกย้ายประเทศแล้วก็มาอยู่กับทีมที่กำลังสร้างทีมท่ามกลางความคาดหวังความกดดันเนี่ยมันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับนักเตะในวัยนี้อาจจะส่งผลต่อการพัฒนาก็เป็นไปได้นะครับลึกๆนะครับก็เลยเชื่อว่ามูโกโก้เนี่ยน่าจะยังไม่ได้ย้ายมานิวคาสเซิลในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่คนนี้โอ้โหมีโอกาสและมีเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวครับหลังจากที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับได้รายงานว่านิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอให้กับฟลาเมงโกทีมดังในลีกบราซิลครับสิบหกล้านยูโรครับเป็นค่าตัวของมาเทอุสฟรังกามิดฟิลด์ดาวรุ่ง wonderkid ชาวบราซิเลียนครับฟรังกาเนี่ยถูกสื่อบราซิลยกย่องว่าเป็น wonderkid คนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เคยมีข่าวกับนิวคาสเซิลมาสักระยะหนึ่งแล้วตำแหน่งถนัดของเขาคือมิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่เราต้องการอย่างมากเราต้องการมิดฟิลด์นะครับไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์รูปแบบไหนครับจะเป็นตัวรุก box to box จะเป็น deep lying playmaker จะเป็นตัวรับตอนนี้เอามาเหอะนะฮะเพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ไหวครับมันไม่พอนะครับแล้วโปรแกรมถี่ขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะแย่เอานะครับผลงานของฟรังก้าก็ไม่ธรรมดาครับลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง ยี่สิบแปด นัดยิงไป เจ็ด ประตูนี่อายุแค่ สิบแปด ปีเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่มันไม่ใช่มีแค่นิวคาสเซิลทีมเดียวที่ให้ความสนใจนะครับยังมีโอลิมปิกลียงในลีกเอิงแล้วก็เรอัลมาดริดในสเปนนะครับก็เล็งๆอยู่เหมือนกันแต่ณเวลานี้นะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยดูเหมือนจะมีแค่นิวคาสเซิลที่ยื่นข้อเสนอไปแบบจริงจังครับถ้าได้ย้ายมาจริงๆเนี่ยก็น่าสนใจนะครับว่ามาเทอุสฟรังกานี่น่าจะได้มาเป็นตัว rotation ก่อนในฤดูกาลนี้นะอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นตัวหลักนะอายุ สิบแปด ย้ายลีกย้ายประเทศมาเลยแถมมันเป็นชาวบราซิลที่อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่นะครับแต่ถ้าได้มาเอานะฮะดีลนี้เอาครับดีลนี้น่าสนใจมากนะครับและอย่าลืมนะครับว่าเรามีผู้เล่นบราซิลอยู่ในทีมเนี่ยอย่างโจลินตันหรือบรูโน่กิมาไรส์จะช่วยให้ฟรังก้าปรับตัวในพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจแบบนั้นนะครับส่วนสามนักเตะของเชลซีที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรูเบนลอฟตัสชีกคอนอร์กัลลาเกอร์แล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับดูเหมือนจนถึงขณะนี้ครับความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือซีเยกนั่นเองนะครับหลังจากที่เชลซีนั้นปิดดีลโนเน่มาดูเอเก้ครับปีกขวาดาวรุ่งพุ่งแรงของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนไปได้เรียบร้อยแล้วแน่นอนนะฮะตอนนี้ปีกเต็มทีมนะไม่รู้เชลซีนี่ซื้อปีกมาถมที่หรือว่ายังไงนะหรือหิวปีกไก่นะฮะปีกเยอะเหลือเกินนะตอนนี้พอตเตอร์ปวดหัวหมดแล้วนะครับคือผู้เล่นเยอะเกินจนไม่รู้จะเอาใครลงนะครับส่วนเรานี่ผู้เล่นน้อยเกินนะฮะก็ไม่รู้จะเอาใครลงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากๆๆๆๆเลยนะครับที่ฮาคิมซีเยกจะย้ายออกไปในช่วงมกราคมนี้ในช่วงอีกสิบวันที่เหลือนี้นะครับ แล้วอย่าลืมว่าตอนนี้โควต้าลงทะเบียนนักเตะ ยี่สิบห้า คนใน ยู ซี แอล ของเชลซีก็ล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนะครับในไม่ว่าจะเป็นโควต้า homegrown โควต้านักเตะเอาเดี๋ยวว่ากันไปนะครับแต่ว่าเชลซีตอนนี้ต้องปล่อยตัวผู้เล่นเก่าๆออกไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วฮาคิมซีเยกกับนิวคาสเซิลก็มีข่าวกันมาสักระยะหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเป้าหมายหลักเนี่ยดูเหมือนว่าจะโฟกัสไปที่กาลาเกอร์แล้วก็ลอฟตัสชีนะฮะสองผู้เล่นสายเลือดอังกฤษใช่ไหมครับแต่หลังๆมานี้ก็กาลาเกอร์ก็ออกมาปฏิเสธแล้วเหมือนว่าจะพร้อมต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของฮาคิมซีเยกน่าจะมากที่สุดแล้วครับถ้าเกิดว่าในสามคนนี้นะถ้าจะย้ายมานิวคาสเซิลนะครับซีเยกเอาไหมเอานะครับนะยังไงแล้วถ้าเกิดเทียบเมอร์ฟี่กับซีเยกเทียบเฟรเซอร์กับซีเยกผมก็ต้องเลือกซีเยกไว้ก่อนแล้วครับอย่าลืมว่าตอนนี้เราแทบจะไม่มีผู้เล่น rotation ในตำแหน่งปีกเลยนะครับตอนนี้ในตำแหน่งปีกเนี่ยคือแม็กซิแมงอามิรอนโจลินตันเล่นกันอยู่แค่นี้นะฮะแล้วก็มีเมอร์ฟี่ซึ่งอ่าอย่างที่เราเห็นแล้วครับผลงานเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเอานะฮะเฟรเซอร์กับแอนเดอร์สันก็ยังไม่ไหวยังไม่ถึงนะครับริชชี่นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะโอเคบางแมตช์ที่ได้ลงมาอาจจะพอพอไปได้นะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วระยะยาวเนี่ยไม่เอาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมยังแอบลุ้นว่าเราจะได้ฮาคิมซีเยกมาร่วมทีมนะครับคุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีนักข่าวสายเชลซีอย่างแมตต์ลอที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยรายงานว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอให้กับสเปอร์นะครับเพื่อขอซื้อตัวอีฟบิซูมาครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมที่หลังๆมาไม่ค่อยจะได้รับโอกาสลงสนามนะครับโดยเชลซีแนบซีเยกเนี่ยเข้าไปในดีลด้วยนะแต่สเปอร์ปฏิเสธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้นะครับที่ซีเยกอาจจะเลือกย้ายมานิวคาสเซิลที่มีแนวโน้มว่าการันตีตัวจริงให้กับเขามากกว่าทีมอื่นก็เป็นไปได้นะครับแต่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วง สิบถึงสิบเอ็ด วันที่เหลือยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่านิวคาสเซิลของเราจะได้ใครมาเสริมทัพหรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเราน่าจะได้ผู้เล่นมาเสริมทัพอย่างน้อยสองคนนะครับในตำแหน่งแนวรุกนะแนวรุกก็คือทั้งตัวรุกด้านบนแล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลางผมคิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยตำแหน่งละหนึ่งคนนะครับที่จะมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมแล้วผมก็ยังมั่นใจในแดนแอชเวิร์ธในบอร์ดผู้บริหารของทีมในเอ็ดดี้ฮาวนะครับว่าเราจะได้ตัวผู้เล่นที่เหมาะสมกับทีมไม่รู้แหละฮะเหมาะสมทั้งเรื่องของค่าตัวฝีเท้าแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับผมยังมั่นใจแบบนั้นนะก็ขอให้เพื่อนๆแฟนๆทูอาร์มี่นะครับอดใจรออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับคิดว่าอีกไม่นานเกินรอน่าจะมีการชูเสื้อสีขาวดำของเราอย่างแน่นอนนะครับปิดท้ายครับลอริส คาริอุสครับต่อสัญญากับนิวคาสเซิลไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลแล้วนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาจะยังไม่ได้ลงเลยก็ตามนะครับได้ลงเกมอุ่นเครื่องที่ซาอุไปเกมเดียวนะครับที่เหลือนี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราเองก็ดึงดูบราฟกากลับมาดาโลก็ยังอยู่นะแต่ เราก็เลือกที่จะต่อสัญญากับคาริอุสนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษ หรือว่าดาโลกับกิเลสพีจะย้ายหรือเปล่า หรือดูบราฟกาจะย้ายหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมารุ้นกันนะครับว่าเราจะแซงแมนยูไนเต็ดครับด้วยการคว่ำพาเลสได้หรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นแบบไหน ลองคอมเมนต์กันมาได้ สวัสดีครับ